สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้เนี่ยมีคนมาฝากคอมเมนต์ไว้เยอะนะคะ และคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือจะถามแอดมินว่า ชาวต่างชาติที่คุยออนไลน์กันอยู่นะคะ จะโอนเงินให้ ทีนี้นะคะหนูจะให้ข้อมูลการโอนเงินอย่างไร เพื่อจะได้ปลอดภัยกับหนูนะคะโอ้โหแอดมินดูคำถามนี้แล้ว ไม่รู้จะตอบยังไงจริงๆนะคะ เพราะข้อมูลการโอนเงินเนี่ย คุณก็ต้องให้ชื่อที่อยู่เบอร์โทร และเลขที่บัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วนะคะ เพราะข้อมูลพวกนี้คือมันจำเป็นต้องใช้นะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่คุยกับคุณเนี่ย ประวัติเขาเป็นมาอย่างไงรู้จักกันดีพอไหมนะคะ สิ่งที่แอดมินจะแนะนำให้ทุกคนนะก็คือ อย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆนะคะ แค่คนที่คุยออนไลน์กับคุณไม่กี่วันเนี่ย อยู่ดีๆ แล้วเสนอจะโอนเงินให้คุณเพื่ออะไรนะคะให้ลองถามตัวเองข้อนี้ก่อนนะคะว่ามันมีคนที่ <laughs> นี่จะใช้คำว่าคนบ้านะคะโอนมาเพื่ออะไรนะคะลองถามตัวคุณดูนะคะ ว่าคนปกติธรรมดาเนี่ย ใครเขาจะอยู่ดีๆจะมาโอนเงินให้คุณนะคะ ซึ่งก็อย่างว่าแหละนะคะเพราะว่าหลายๆคนที่คุยกับสแกมเมอร์นะคะพวกนี้เนี่ยก็จะคุยกับคุณเนี่ยก็เหมือนคนปกตินะคะที่คุยกับเรานั่นแหละนะคะไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเยอะนะคะเพียงแต่ว่าพวกนี้เนี่ยเขาจะเอาใจใส่มากผิดปกตินะคะและเข้าอกเข้าใจคนนะคะพอรู้ว่าคุณมีปัญหาไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะแค่คุณบอกว่า หรือแค่คุณให้แนวทางเขาไปนิดหนึ่งนะคะว่าเนี่ยนะโทรศัพท์เสียโอ้โหพวกนี้รีบเลยค่ะ มีช่องทางที่จะหลอกคุณแล้วค่ะนะคะเขาก็จะเสนอว่าเดี๋ยวจะซื้อโทรศัพท์ให้นะอันนี้ก็จะเป็นมุกของสแกมเมอร์เลยนะคะหรือถ้าคุณบอกเขาว่าเนี่ยนะชีวิตฉันลำบากมากเลย ไม่มีเงินนะต้องเลี้ยงดูลูกนะคะก็เข้าทางสแกมเมอร์อีกนะคะมาเลยค่ะเดี๋ยวฉันจะโอนเงินช่วยเหลือนะหรือช่วงนี้ฉันตกงานฉันอย่างนั้นอย่างนี้นะคะโอ้โหไม่ว่าคุณจะพูดอะไรนะคะสิ่งที่พวกนี้จะตอบคุณคือ ผมจะช่วยคุณ ผมจะโอนเงินให้คุณนะคะ ไม่ให้คุณลำบากนะคะ หรือบางคนก็คือเสนอเลยค่ะว่าขอเป็นชูการ์ เดดดี้ นะคะ ก็คือเป็นพ่อเลี้ยงนะคะ จะโอนเงินให้คุณเนี่ยเดือนละแสนสองแสนนะคะ โดยที่ไม่เคยเจอหน้าคุณเลยนะคะ แขนเนี่ยก็ไม่ได้จับนะคะ แล้วมันบ้าอะไรมันจะโอนเงินให้คุณนะคะ แค่คุณคิดแบบนี้นะคุณก็จะรู้แล้วแหละว่าคุณกำลังคุยกับมิจฉาชีพอยู่นะคะ เพราะโลกนี้มีแต่มิจฉาชีพนะคะ ที่ เสนอตัวเข้ามาจะโอนเงินให้อย่างเดียวนะคะ ถ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ย สิ่งที่เขาจะทำคืออะไรคะ เอ้ย คุณหลอกฉันหรือเปล่า นะ คุณมีเจตนาร้ายหรือเปล่ากับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาก็ต้องเริ่มเอะใจหรือว่าเริ่มคิดแล้วล่ะ หรือพยายามจะหาทางหนีนะคะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่า อุ้ยมีอะไรให้ช่วยนะ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ อย่าลืมว่าฝรั่งเนี่ย เขาก็ต้องไปทำงาน เขาก็ต้องไปหาเงินเหมือนเรานั่นแหละนะคะ และเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ที่อยู่ดีๆนะคุยกับคุณแค่เดือน2เดือนนะคะ แค่เป็นเพื่อนกันน่ะคุยแก้เหงากันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะโอนเงินมาให้นะคะ แล้วโอนทีก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ถ้าคุณไปดูยอดที่สแกมเมอร์แจ้งให้กับทุกคนนะคะ 10,000 เหรียญขึ้นไปหมดนะคะ 10,000 เหรียญนะก็จะเท่ากับประมาณ 370,000 บาทไทยนะคะ คุณลองคิดดูสินะ ฝรั่งเนี่ยถ้าเป็นชนชั้นกลางธรรมดานะคะ เงินเดือนของเขาเนี่ย ชนชั้นกลาง พวกที่อยู่บนๆนะคะ เงินเดือนเขาก็ประมาณ 10,000 เหรียญนะคะ ต่อเดือนนะคะ แล้วใครเขาจะโอนเงินทั้งเดือนมาให้คุณ เขาต้องกินต้องใช้ไหมนะคะ ให้คิดอย่างนี้นะ แล้วคุณก็จะ ไม่หลงเข้าไปกับกงลวงของพวกนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยโหแอบดีใจนะคะ อย่างบางคนเนี่ย พอมีคน ส่งข้อความมาว่าจะรับเลี้ยงจะส่งเงินให้นะทั้งที่เราก็หน้าตาแบบธรรมดาธรรมดานะคะ ทีนี้คือ มันทำให้เรารู้สึกดีไงฮะว่าเออเนี่ยนะปกติไม่เคยมีใครมาเสนอฉันอย่างนี้เลย แล้วอยู่ดีๆนะกับผู้ชายออนไลน์ที่ฉันเจอกันไม่กี่วันนะคะอยู่ดีแล้วมันก็หลงรักฉันเลยค่ะเนี่ยฮะเหมือนในหนังเลยอะนะและความรู้สึกแบบนั้นคือทำให้เรากลายเป็นนางเอกในหนังไปเลยนะอันนั้นแหละนะคะ อันตรายกำลัง เข้าใกล้คุณแล้วนะคะ ถ้าวันนี้คุณยังไป เพลิดเพลินกับสิ่งที่หรือคารมที่มันกำลังพูดกับคุณอยู่นะ คุณก็จะกลายเป็นเหยื่อของพวกมันนะคะ บางคนก็คือหลงรักแล้วล่ะนะคะ หลงรักยังไงเนี่ยก็ แอดมินก็ไม่เข้าใจนะคะ คือจริงอยู่ใช่อยู่นะคะบางทีคืออารมณ์มันจะพาไปนะแต่ยังไงเนี่ยขอเตือนสติสาวๆนะคะว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ โลกนี้เนี่ยไม่มีใครโอนเงินมาให้ใช้ฟรีๆนะคะโดยเฉพาะพวกที่อยู่ในสายอาชีพที่พวกหมอนะ วิศวกรหรือว่าพวกที่มีรายได้สูงนะคะ พวกนี้ก็เขาทำงานหนักนะคะ และเขาก็จะไม่โอนเงินให้ใครง่ายๆนะคะ นอกเสียจากว่าวันนี้เนี่ยพวกคุณได้เจอกันแล้วล่ะนะแล้วก็ตกลงอะไรกันเรียบร้อยอันนั้นก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นกับ ผู้ชายที่เราคุยออนไลน์อย่างเดียวโดยที่ยังไม่เคยเจอหน้า นะและ จำไว้นะคะ คำว่าเจอหน้าของแอดมินหมายถึงว่าต้องเจอหน้าตัวเป็นๆนะบินไปหาเราที่เมืองไทยแล้วและเจอหน้ากันแล้วเรียบร้อยนะอันนี้ถือว่าเจอหน้านะบางคนเนี่ยไปตีความว่าเจอหน้าคือแค่เปิดวิดีโอคุยกันนะเพราะแอดมินก็เคยพูดมาหลายๆคลิปแล้วล่ะว่าวิดีโอที่คุณเห็นนั้นน่ะมันไม่ใช่การวิดีโอคุยเลยมันเป็นแค่การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะแค่เปิดวิดีโอของใครคนใดคนหนึ่งที่เขาเอารูปมาหลอกคุณน่ะมาให้เราดู ซึ่งวิดีโอพวกนี้นะคะมันจะเป็นวิดีโอสั้นๆนะคะไม่เกิน5นาทีหรือถ้าเกิดว่าเขาจะเปิดเกิน5นาทีเนี่ยเขาก็จะเปิดวนไปนะคะถ้าเราสังเกตเนี่ยภาพจะกระตุกและภาพจะไม่ชัดนะคะ และจะไม่มีการโต้ตอบกับเรา หรือถ้ามีการโต้ตอบเนี่ย ปากจะไม่สอดคล้องกับเสียงที่เขาพูดกับเรานะคะอันนี้ก็ให้ทุกคน สังเกตนิดนึงนะคะถึงความผิดปกติของวิดีโอที่เราคุยกับฝรั่งออนไลน์นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ว่า เขาเนี่ยเปิดวิดีโอคุยจริงไหมนะคะเราก็ลองให้เขาดูว่า ช่วยทำท่าโน่นท่านี่ที่เราเป็นคนบอกเขาและเขาสามารถทำได้นะอันนั้นก็อย่างน้อยๆก็คือก็มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะคะ โอเคจ้า เพราะฉะนั้นแล้วสรุปนะคะว่าถ้าเราไม่รู้จักใครดีพอนะคำว่าดีพอในนี้ก็คือเรา เคยเจอหน้ากันแล้วก็มีความไว้ใจในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่ต้องให้เลยนะคะเพราะข้อมูลที่คุณให้ไปเนี่ยพวกนี้มันก็เอาไปขายให้กับตลาดมืดนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะมีคนโทรมาหลอกคุณพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกส่งของ พวกหลอกส่งของเก็บเงินปลายทางพวกนี้นะคะ คุณก็จะเจอพวกนี้เรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเราไม่มั่นใจใครนะไม่ต้องให้นะคะ นะแล้วอย่าไปคิดว่าเผื่อมันได้เผื่อมันได้ห้ามคิดแบบนี้นะคะถ้าคุณคิดแบบนี้คือโดนชัวร์นะคะ โอเคจ้ายังไงเนี่ยแอดมินก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเจอแต่คนดีๆค่ะ โอเคจ้าเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ